You in the middle. You in the middle.
กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมจัดไปวันนี้มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยอีกเส้นเคยนะครับผมจัดไปครับวันนี้ทุนร้อยห้าสิบนะครับผม โอเคมาวันนี้ทุนร้อยห้าสิบจะมาโชว์สเต็ปจักหน่อยครับผมมาสเต็ปการโยกย้ายตาม ข้าวข้างล่างนะครับผมมาจัดไป ดอกแรกครับดูข้าวข้างล่างแล้วก็จัดไปนะครับผมมา ต่ำต่ำต่ำสูงต่ำต่ำต่ำสูงต่ำ แล้วก็สิบเอ็ดไฮโลครับ มาครับผมรอลุ้นรอลุ้นครับผมมา สิว่าจังไดก็นวดนวดจักหน่อยครับมาปรับเบ็ดสักหน่อยครับมา เต็งต่ำไปเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมมา ต่ำมันมาเป็นแถวยังไงมันก็ต้องไหลต่ำนะครับผม จะมาตัดสูงก็อะไรอยู่นะครับผมเปอร์เซ็นต์ข้างล่างมันออกที่ต่ำ มากที่สุดนะครับผมมา อาหมวย สามห้าเอี่ยวซะเออมาดิ
หนึ่ง สามห้า
จัดมาเบาๆก่อนครับบวกมาร้อยห้าสิบก่อนเบาๆนะมา ดอกนี้ขอจัดหนักสักหน่อยแล้วกันนะครับผมมา ถ้าต่ำไรอย่างนี้เราก็จะ ขอต่ำอีกสักรอบนะครับผมมา ดอกนี้จะขอจัดหนักๆเลยครับผมมา บักหมวยบักหมวย จัดต่ำเลยครับผม โอเคมาปรับเบ็ดสักหน่อยแล้วกันนะ มันจะเป็นจังไดมาจัดต่ำไปสักสองร้อยแล้วกันนะครับผมมาปรับเบ็ดยี่สิบไหลไปเลยครับผม สองเอี่ยวครับสองสามสี่สองครับผมมาสี่สามสักหน่อยมาหมวยเปิดมาโดนไหมจะโดนไหมครับโอ้ยสองมาสวยขอขอเอ้ยสี่สองครับ
สอง สี่ สี่
สุดจัดประหลัดบอกครับผมเท่าไรครับโอ้โหทุนร้อยห้าสิบบวกมาห้าร้อยสี่สิบนะครับผมโอ้โหกำไรเน้นๆครับผมถอยดีกว่านะครับผมไม่สู้ต่อครับ อ่านไปข้างหน้าผมกลัวมันตัดนะครับผมถ้าตัดเราก็ซวยขี้เลยครับผมมาโอเค วันนี้ก็ถือว่าบวกเยอะแล้วกันนะครับผมโอเค จัดไปครับพอได้บวกครับก็วันนี้ก็จะขอตัวลาไปที่ห้าร้อยสี่สิบนะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณครับ